แล้วบัลลักเปิดโค้งโค้งมา โคมองขอปั่นด้วยซ้าย แมทเทอูสครับโอ้โหชนปิวเลย บัลลักให้มาที่โชโปโมเตงพีค ให้กลับมาที่บัลลักอีกทีแล้วลองกดด้วยขวาครับมิเชลบัลลักโอ้โหมันยิงเข้าไปได้ยังไง มาครับไปครับโคมอง ไม่หยุดครับ เรายังบุกไม่หยุดครับเรารีวิวให้คนดูมันต้องแบบนี้มันต้องยิงยับยับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ครับผมก็ มีคนดูส่งทีมมาให้จัดทีมนะครับผมก็ด้วยงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เอ็ม ประมาณนี้นะครับผม ก็นี่จะเป็นผู้เล่นที่ผมเลือกไว้นะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวแรกกันเลยปีกซ้ายผมเลือกเป็นเอ่อ เลลอยซาเน่นะครับผมปี บี ที บี บวกห้านะครับผมก็ประมาณ หกพัน กว่า เอ็ม นะครับผมแล้วก็ กองหน้านะครับผมก็เป็นโชโปโมติงนะครับผมปี ยี่สิบสอง ยู ซี แอล บวกห้านะครับผม ปีขวาก็เลือกเป็นโคมองครับผมปี อี บี เอส บวกแปดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมัตเทอูสเนี่ยผมจะเอาไปเล่นเป็นกลางรับนะครับผมก็เลือกเป็นปีแคปบวกห้ามานะครับผม และก็อีกตัวหนึ่งเป็นมิเชลบัลลักครับตัวนี้เป็นตัวปี บี ที บี บวกห้านะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นเป็นกลางรุกนะครับผม และกลางรับอีกตัวที่ผมเลือกมาก็เป็นโทนี่โครสนะครับผมปี บี ที บี บวกห้านะฮะ แบ็กซ้ายครับผมเลือกเลือกเป็นเดวิสนะครับผมปี บี ที บี บวกหกนะครับ เซนเตอร์แบ็กครับผมเลือกเป็นฮุมเมลปี บี ดับเบิลยู ซี บวกห้านะครับผมแล้วก็เล่นคู่กับคิมมินแจ เอส พี แอล บวกห้านะครับน้องเขา request คิมมินแจมาด้วยนะครับผมแล้วก็ ทางแบ็คขวาครับผมเลือกเป็นโจชัวคิมมิดครับ ปี อี ยี่สิบเอ็ด บวกแปดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็น ยานซอมเมอร์นะครับผม ปี อี ยี่สิบเอ็ด บวกเจ็ดนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู หน้าตาทีมตอนเราจัดทีมกันเสร็จดีกว่าครับ และเมื่อจัดนักเตะมาอยู่ในทีมเป็นที่เรียบร้อยก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม ตอนแรกกองหน้าผมวางไว้เป็นแฮร์รี่เคนปี ยี่สิบสอง ยู ซี แอล นะครับผมแต่ว่า สงสัยน้องเขามาเปลี่ยนมั้งเป็นอาจจะอยากใช้ตัวที่เร็วขึ้นนะครับผมก็เลยไปเอาโชโปโมติงมานะครับผมก็บัลลักตัวนี้ผมเอามาไว้ยิงไกลนะครับผมแล้วก็จ่ายบอลออกซ้ายออกขวานะครับผมปีกสองตัวก็มีความเร็วอยู่แล้วนะครับผมมีความเร็วที่จะไปเปิดบอลก็ได้แล้วก็วิ่งตัดเข้าในแล้วลองปั่นก็ได้นะครับผมจะสลับข้างกันก็ได้นะครับถ้าเกิดใครชอบตัดเข้าในแล้วปั่นบอลนะเอาซาเน่มาเล่นทางขวาก็ยังได้นะครับผมส่วนโลธาแมทเทอูสครับตัวนี้มันที่ผมเลือกมาคือมันพลังมันครบเครื่องอะนะไม่ว่าจะมีแฝงพลังแฝงงูยิงไกลมี playmaker มี swerve นะครับผมมีพลังปอดนะตัวนี้ก็ผมถือว่าครบเครื่องมากนะครับผมเลยเลือกมาแต่ว่าเอามาเล่นในตำแหน่งกลางรับนะใครอยากเอาไปเล่นกลางรุกแล้วก็สลับบัลลักมาเล่นกลางรับก็ยังได้นะครับผมแล้วก็โทนี่โค้ดนี่เอามาไว้ยิงไกลแล้วก็จ่ายบอลจากแดนกลางนะครับออกซ้ายออกขวาได้หมดนะครับผมนะตัวนี้สารพัดประโยชน์แล้วก็แนวหลังของเราซ้ายขวาก็มีความเร็วนะครับผมส่วนเซนเตอร์แบ็กของเราก็อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับแต่ว่ารูปร่างดีเบียดกระแทกได้ดีนะครับผมส่วนยานซอมเมอร์ก็งบไม่ถึงใครงบถึงก็ลองไปจัดบวกแปดมาดูนะครับผมเดี๋ยวมาดู team color กันดีกว่าครับผมเอ่อบาเยิร์นมิวนิกสิบเอ็ด คนก็ได้ โอ วี อาร์ บวกสามส่งสั้นบวกสามแล้วก็พลังการยิงบวกสามนั่นเองนะครับผมแล้วก็แผนที่ผมเลือกใช้ก็เป็น สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเอาทีมของน้องเขาไปลงแรงกันนะครับผมว่าทีมที่ผมจัดนั้นจะมีประสิทธิภาพมากมายเพียงใดสวยครับลูกนี้ดักกันไว้ได้ดีคิมมินแจบจ่ายบอลแบบโอ้โหแล้วโคมองแตะอย่างนี้โคมองเปิดมาบัลลักโขกโอ้โห perfect ครับคุณผู้ชมทางบ้านแล้วจะสวนครับลูกนี้เห็นโชโปโมเต็งวิ่งอ้าวกองหลังเข้าพลาดแบบนี้โชโปโมเต็งครับกดด้วยขวานิ่มๆฮะแล้วบัลลักเปิดโค้งๆมาโคมองขอปั่นด้วยซ้าย ฮุมเมลครับ แล้วให้มาที่โทนี่โครส โทนี่โครสให้มาแมทเทอุส แมทเทอุสดึงจังหวะหนึ่งทีแล้วโชโปโมเต็งครับโอ้โหลูกนี้นิ่มๆนะคุณผู้ชมทางบ้าน แล้วบัลลักได้เปิดมุมมาลูกนี้ โชโปโมเต็งโอ้โหเข้าได้ไงวะเนี่ยเฮ้ย มาที่โทนี่โครส แมทเทอุสยัดกลางเข้ามา บัลลักให้มาที่โชโปโมเต็งโชโปโมเต็งโอ้โหกดด้วยซ้ายอะคมจัดเลยว่ะตัวเนี้ย โทนี่โครสครับไปแล้ว ให้มาที่แมทเทอุสโลท่าแมทเทอุส อ้าวแล้วเขาส่งพลาดโชโปโมเต็งดักได้ใช้ความแข็งแกร่งจ่ายกลับมาแมทเทอุส แมทเทอุสครับโอ้โหชนปิวเลย บัลลักให้มาที่โชโปโมเต็งพีค ให้กลับมาที่บัลลักอีกทีแล้วลองกดด้วยขวาครับมิเชลบัลลักโอ้โหมันยิงเข้าไปได้ยังไง เดวิสให้มาที่ บัลลัก บัลลักหาช่อง ยังไม่ได้ครับ มาที่แมทเทอุส โลธาแมทเทอุส ให้มาโชโปโมเต็งพลิกลูกนี้โชโปโมเต็งครับสุดสวยไปเลยครับคุณผู้ชมทางบ้าน เดวิสครับยังดักไว้ได้สวยอยู่ ให้มาที่โชโปโมเต็ง โอ้โหหนีมาแล้วครับโชโปโมเต็งจ่ายมาบัลลักยิงนิ่มๆครับลูกนี้คุณผู้ชมทางบ้าน แมทเทอุสครับ ให้มาที่บัลลักแล้วบัลลักเห็นโชโปโมเต็งวิ่งอย่างนี้ แล้วปั่นนิ่มๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน ให้มาที่โทนี่โครสโชโปโมเต็ง โลธา โลธาแมทเทอูสโอ้โหนี่ไงเลือกมาไว้ยิงไกล โทนี่โครส โถนี่โครสโอ้โหเห็นวิถีบอลโค้งๆแบบนี้ โทนี่โครสมาเบียดแย่งไว้ แล้วโคมองเห็นโชโปโมเต็งวิ่งแล้ว โชโปโมเต็งอ้าว เขาพลาดอย่างนี้โชโปโมเต็งก็ต้องไม่พลาดสิครับ โชโปโมเต็ง ให้มาที่โคมองโอ้โหโคมองติด speed แล้วเบียดด้วยเป็นไง โคมองหลอก โคมองหลอกและจ่ายแล้วบัตรหลักยิงนิ่มๆครับคุณผู้ชมทางบ้าน มาที่ ซาเน่พลิกแล้วซาเน่ไปคนเดียวไง แล้วปาดมาให้แมทเทอูส โลท่าโลท่า โลท่าโลท่าจบที่โคมอง มาครับไปครับโคมอง ไม่หยุดครับ เรายังบุกไม่หยุดครับเรารีวิวให้คนดูมันต้องแบบนี้มันต้องยิงยับยับ แล้วเขาออกไปแล้วยานซัมเมอร์ขอยิงหน่อยละกันโอ้โหยานซัมเมอร์ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวทีมที่ผมจัดมาในงบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ประมาณนี้นะครับผมโดยที่ผมเอาไปลงแรงค์มาประมาณห้าเกม นะครับผมก็ชนะรวดนะครับผมซึ่ง เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะสำหรับทีมที่ผมจัดในตอนนี้นะครับผมใครอยากให้ผมจัดทีมก็ลองส่งมาในเพจผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งเพจไว้ให้นะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เอ่อในส่วนของผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงที่ผมจัดมานั้นก็ ผมถือว่าค่อนข้างลงตัวนะ มันอาจจะ ทีมอาจจะไม่สวยเท่าไหร่อาจจะหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไม่หมดแต่ผมว่าเอาจริงๆแล้วเราเน้นใช้งานมากกว่านะครับทีมสวยไปเล่นไปไม่ชนะมันก็อาจจะดีต่อจิตใจ ที่เห็นทีมสวยแต่ว่ามันก็อาจจะกระทบจิตใจที่ทีมเรามันแพ้นะครับ <laughs> ก็ โชโปโมเต็งครับตัวนี้ของดีราคาถูกนะครับผมก็ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ็ม นะ ก็ตอนนี้ก็ใครอยากจับจองก็จับจองได้คือเป็นผู้เล่นที่มีความเร็วแล้วก็ตัวใหญ่ นะครับผมสามารถยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะไม่รู้ ซ้ายเท่าไหร่ซ้ายสี่แต่ว่ายิงดีมากนะครับผมถ้าใครดูในไฮไลท์นะ ส่วน มิเชลบัลลักนี่ก็จะเห็นในเรื่องของการจ่ายบอลแล้วก็ในเรื่องของการยิงไกล นะครับซึ่งยิงไกลได้โคตรดีนะครับตัวนี้นะครับผม สำหรับปีกซ้ายปีกขวาของเราทั้งซาเน่แล้วก็โคมองนะครับนั่นก็ มีความเร็วมากๆนะฮะแล้วก็เปิดบอลได้ดีมากๆนะครับจริงๆซาเน่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะถ้าเกิดเราเอาไปเล่นเอ่อ แอล ดับเบิลยู นะครับผมแต่ว่าผมเล่น แอล เอ็ม นะ เออก็แล้วแต่ความถนัดของแผนของคนละกันนะครับผม ส่วนโลธาแมทเทอูสแล้วก็ โทนี่โครสนะครับสองตัวนี้ก็ยิงไกลได้แบบว่าดีมากๆนะครับ ดีถึงขั้นดีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเกมรับนั้นก็ดีมากๆเลยนะครับผมคือไม่ได้แบบว่าเติมขึ้นไปแล้วไม่ลงอ่ะเออคือสองตัวเนี้ยมันจะผัดกันถ้าเกิดโทนี่โครสขึ้นแมทเทอูสมันก็จะอยู่อะไรเงี้ยแมทเทอูสขึ้น โทนี่โครสมันก็จะอยู่เฝ้าตำแหน่งให้นะครับผม เอ่อส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาหรือแผงหลังของเรานั้นก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะครับผมถ้าเกิดว่าจะอัพก็คงต้องไปอัพคิมมินแจ นะฮะให้อ่า ให้เป็นปี top top กว่านี้นิดนึงนะครับสำหรับคิมมินแจนะ ส่วนยันซัมเมอร์ก็ถ้าเกิดไปทำบวกแปดได้ก็ perfect เลยนะครับผม ก็สำหรับทีมนี้ใช้ เอฟ พี ไป สองร้อยสี่สิบสอง เท่านั้นเองนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับส่วนใครอยากให้ผมจัดทีมให้ก็อย่าลืมส่งมาที่เพจผมนะครับผมกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ทักมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ